สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 11 ของการทำ challenge กระโดดเชือกต่อเนื่อง 21 วันติดนะครับโปรแกรมในวันนี้ก็คือการจับเวลา 45 วินาทีและพัก 15 วินาทีนะครับเราจะไม่กระโดดเชือกอย่างเดียวนะครับวันนี้ก็จะเป็น full body เลยนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็อย่าลืมวอร์มร่างกายก่อนนะครับผมไปลุยพร้อมๆกันได้เลย สำหรับโปรแกรมนะครับผม ในส่วนของการ เล่น full body เนี่ยก็จะเล่นทุกมัดกล้ามเนื้อเลยนะครับ ไปกระโดดเชือกก่อนครับ
Exercise. Rest.
วันนี้ก็ 45 วินาทีนะครับ กำลังดีนะเมื่อวานนี้จัดหนักเลย <laughs> ท่าต่อไปนะครับผมจะเป็น squat standing crunch นะครับ ไปครับ
Exercise. Rest.
สำหรับท่านี้ก็จะได้ ทั้งต้นขานะครับผมทั้งหมดเลยแล้วก็ได้หน้าท้องด้วยนะครับ ไป กระโดดเชือกต่อครับ
Exercise.
Rest.
ได้ประมาณ100ครั้งนะครับ100ถึง105ครั้งเท่าเดิมนะครับ ท่าต่อไปนะครับ ก็จะเป็น push up and row นะครับ
Exercise. Rest.
สำหรับท่านี้นะครับ ก็จะได้ กล้ามเนื้อส่วนหน้าอกแล้วก็กล้ามเนื้อหลังด้วยนะครับ ใครที่สามารถวิดพื้นแบบไม่ต้องวางเข่าได้เนี่ยก็จัดไปเลยนะครับผมไปโดดเชือกต่อ
Exercise. Rest.
ท่าต่อไปนะครับผมก็เป็นท่า reverse lunge นะครับซ้ายขวาเลย เหนื่อยอยู่นะ ไปครับพร้อม
Exercise.
Rest.
ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าทำเร็วไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับเน้นการโฟกัส ไปกระโดดเชือกต่อครับ
Exercise. Rest.
โอ้ เหนื่อยเหนื่อย มันจะเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆนะ ท่าต่อไปนะครับผมเป็นท่า High Plank Rotation นะครับ
Exercise. Rest.
ท่านี้ก็ได้ทั้งหน้าท้องนะครับแล้วก็ กล้ามเนื้อส่วนสะบักด้านหลังนะครับ ทำให้กระชับขึ้นได้ด้วยนะครับผมไปกระโดดเชือกต่อครับ
Exercise.
Rest.
ถ้าเราหมุนรอบเชือกปกตินะครับ จำนวนรอบเนี่ย ก็ได้ ใกล้ๆกันเลยนะครับ ถ้าเราไปครับผมเบอร์ปี้ครับ
Exercise. Rest.
สำหรับท่านี้นะครับก็เป็น compound movement เนาะ ก็อาจจะไม่ต้องกระโดดไปก็ได้นะครับก้าวไปทีละข้างและก้าวกลับไม่ต้องจำก็ได้นะครับ ไปกระโดดเชือกต่อครับ
Exercise. Rest.
โอ้ เหนื่อยแบบ เหนื่อยมันใน ท่าต่อไปครับ เป็นท่า shoulder tap นะครับ ไป
Exercise.
Rest.
โอ้ หน้าท้องตึงไปหมดเลย เหงื่อหยดเต่งๆเลยนะ มาครับผม เหลือแค่เท่าไหร่3รอบเอง ไปครับ
Exercise. Rest.
ท่าต่อไปนะครับ เป็นท่า mountain นะครับผมจบของท่า bodyweight พัฒนาหน้าท้องให้แข็งแรงครับ ไปครับ
Exercise. Rest.
คือไหล่เราก็ทำงานแขนเราก็ทำงานนะครับหน้าท้องก็ ทำงานค่อนข้างหนักเลยนะ มาปิดจ็อบกันครับกระโดดเชือก ไปครับ
Exercise.
โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันที่ 11 ของการทำ challenge กระโดดเชือกต่อเนื่อง 21 วันติดนะครับผมคราวนี้เรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเผาผลาญไปทั้งหมด 170 แคลอรี่นะครับผมโปรแกรมวันนี้นะครับผมก็ได้ทั้ง burn ไขมันเนาะในเรื่องของการกระโดดเชือก แล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อคือทุกส่วนเลยนะครับผมที่เล่นไปทั้งหมด 7 ท่าเนี่ยได้กล้ามเนื้อหมดเลยนะครับพัฒนาให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ firm กระชับมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนคนไหนนะครับที่กังวลว่า กระโดดเชือกเนี่ยจะทำให้ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยหายไปหรือเปล่า ถ้าเล่นแบบนี้ไม่หายแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ หรือเพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1 Subscribe นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปหลังจากนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย